สวัสดีสมาชิกนะฮะบนตัวเดียวในงวดที่ผ่านมาออกอะไรนะ6 5 2 <laughs> ส่วนนี้มันได้4นะฮะมันหลุดนะฮะสมาชิก มันหลุดนะฮะเดี๋ยวเรามาตามสูตรนี้กันต่อนะฮะ จะมีบางท่านนะบอกว่าเฮ้ยแอดสูตรมันหลุดเอามาทำไม <laughs> มันต้องเอามาสินะครับ ถ้าไม่เอามาเราจะรู้ได้ยังไงหรอ นะครับ <laughs> หน้าหนึ่งเนาะ อันนี้ท้ายสอง ถูกไหมถูกสิ <laughs> สูตรก็จะมี3ตัวประมาณนี้แหละนะฮะ ก็บวกบวกรวมรวมลบลบกัน <laughs> 4บวก7 7 7 14นะฮะ4บวก4เป็น8 8บวก2ได้10 10บวก4ได้4เฮ้ยสูตรนี้ได้4กะ <laughs> ได้4อีกในงวดวันที่ 16/3/66 นะฮะ ได้4นะครับ บนตัวเดียว ใครที่ชอบ4ก็ลองพิจารณาดูนะฮะ864ก็สวยนะ824 864นะฮะ825อะไรเงี้ย528อะไรเงี้ยสวยๆนะฮะเป็น เลขที่สวยนะครับ ถามว่าตอนนี้อะไรเด่นสุด4ล่างเด่นสุดนะฮะ4รอง8นะครับ4รอง8 8รอง4 4รอง8นะฮะแล้วแต่ชอบแล้วแต่ชอบแต่ว่าถ้าใครมองหาบนก็น่าจะเป็น บนหรอบนน่าจะเป็นอะไรนะ6ป่ะ6ป่ะ6 8รอง6นะฮะ8รอง6หรือ4รอง8ก็ได้อะ <laughs> ชอบนะชอบ824เนี่ย <laughs> ก็ลองพิจารณาดูนะฮะสำหรับใครที่ชอบส่วนนี้นะฮะฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ด้วย